สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ได้มาเจอกันกับ Nat อีกแล้วนะคะวันนี้เสนอเมนูผัดไทยกุ้งค่ะ
วัน
ก่อนอื่น Nat ก็จะผัดเส้นให้สุกนะคะ แล้วก็ผัดกุ้งผัดไข่ให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้ว Nat ก็จะใส่น้ำซอสลงไปรสมากค่ะ ใส่ผักหอมลงไปแล้วก็ถั่วงอกลงไปนะคะ
ใส่
เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟคำโตๆได้เลยค่ะ ทุกคนคะเห็นผัดไทย Nat ไหมคะ เห็นหน้าตาแบบนี้อร่อยถูกใจไม่แพ้ร้านอาหารเลยนะ
โรยพริก
ผงลงไปนะคะ ใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ มาชิมกันเลยค่ะคำแรกอร่อยมากค่ะ
นี่
นี่ค่ะทุกคนผัดไทยฝีมือ Nat เอง รับรองอร่อยถูกใจคนทำแน่นอนนะคะ อร่อยนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวหวานกลมกล่อมมากๆเลยค่ะรสนี้อร่อยอย่าบอกใครนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย